นั่นเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งไลฟ์สดที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างมีความสุขแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมาลัยไลฟ์สด สาม ปี ครบรอบ สาม ปีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่าไลฟ์สองรอบเนาะมาลัย สองแสนสี่หมื่น แตกก็ถือว่าเป็นที่รักแล้วก็ที่เอ็นดูของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยู่ตลอดจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นะครับสำหรับไลฟ์สดคืนนี้
ค่ะ
มาลัยครบสามปีของน้องอุ๋งอิงนะครับ ยอดทั้งหมดคือ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดบาทขอบพระคุณคร้
เย ขอบคุณค่ะ
ับ อีหลาได้เท่าไหร่แล้วก็
ค่ะ
แสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดบาทพ่อนนท์แม่บีให้อุ๋งอิงหนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณค่ะ
มาลัย ครบรอบสามปีอีหลานะครับกราบขอบพระคุณทุกยอดคะแนนกราบขอบพระคุณทุกหัวใจ
ขอบคุณค่ะ
นะครับที่มีให้ นะครับ มาลัยอุ๋งอิงทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบแล้วก็ พ่อฮัก
ครับ
พ่อฮักแม่ฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อที่ support อีหลาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ อย่างว่าแหละครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังคงรักและศรัทธาน้องอยู่เสมอจริงๆไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะทำกิจกรรมในรูปแบบไหนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่าง support ที่นั่นทึ่งมากมากๆเลยจริงๆก็คือไลฟ์สดกลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มเปิดมาลัย ครบรอบสามปีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผ่านมาสามปีแล้วนะหมายถึงว่าภาพบรรยากาศก็ยังคงเป็นความอบอุ่นอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่รักและเอ็นดูและศรัทธาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ส่งตรงถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยอดผู้รับชมสดเนาะแตกหมื่นทุกคนสามปีแล้วอ่ะความจริงมันอาจจะต้องลดน้อยถอยลงไปมากกว่านี้ไหมแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังคงรักและศรัทธาแล้วก็ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้เรื่อยมาแล้วก็นี่แหละครับประเด็นที่น้องอยากจะเล่าในวันนี้อยากจะหยิบยกมาเล่าในคลิปนี้นั่นก็คือยอดมาลัยไลฟ์สดในวันครบรอบเนาะวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจะครบรอบสามปี กับการมาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไม่ลดน้อยถอยลงเลยในเรื่องของการ support มันเป็นความปลื้มใจนะมันเป็นความที่น่อนเห็นแล้วรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็ รู้สึกว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยรักและศรัทธาสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก มาไลฟ์สดตั้งแต่ช่วงวันที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่างแล้วอยู่บ้านเนาะก็ไลฟ์สดกับพ่อชิตะสองคนก็เรียกได้ว่าก็เค้นเอาจนเหนื่อยแหละเอาจริงๆแล้วน้องก็เป็นคนพูดไม่เก่งเป็นคนอ้อนไม่เก่งว่าจะให้โอนว่าจะอะไรยังไงแล้วก็ไม่ใช่การร้องขอแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็พร้อมเปย์อะไรประมาณเนี้ยมันก็เป็นแสนแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำมาด้วยตนเองจริงๆไม่ต้องพึ่งพาใครอะไรประมาณเนี้ยต่อสุดท้ายแล้วก็นี่แหละครับขอบคุณพ่อโจแม่นุชเนาะที่ร่วมส่งมอบ รถแห่สิบสองล้อมาร่วมไลฟ์สดแล้วก็พี่อาร์มที่ นำทีมไลฟ์สดมาช่วยบ้านงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่งผลทำให้ภาพบรรยากาศวันนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี รักแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ปลื้มปิติยินดีสำหรับไลฟ์สดในวันนี้เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มีความสุขถึง ถึงกับโอนมาลัยกันแบบเปกันสนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียวมาลัยไลฟ์สดวันนี้ก็แสนสองทุกคนมาลัยรวม สามหมื่น ก็ถือว่าปังมากๆเพราะว่าจับจูดกันจริงๆเพราะว่าอ่าอะไรอาจารย์นักดนตรีก็มาจากคนละที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อาร์มก็ใจกันถึงถึงใจกันเลยทีเดียวใจถึงใจอ่ะก็คือมาจากชลบุรีมาไลฟ์สดให้อะไรประมาณนี้พ่อโจแม่นุชมอบอ่ารถแห่มาให้อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะมาร่วมสร้างบรรยากาศการส่งผลทำให้มาลัยไลฟ์สดในวันนี้อุ๋งอิ๋งบ้านแพงรวมๆแล้วประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทพ่อนนท์แม่บีมอบให้เป็นของขวัญในวันครบรอบสามปีอุ๋งอิ๋งบ้านแพงอีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็พ่อฮักแม่ฮักร่วมโอนกันมาเป็นมาลัยน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เป็นการเติมกำลังใจให้กับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้แหละอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการที่จะสู้การสู้งานกันไปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พูดไว้แล้วว่าขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณทุกโอกาสขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านมาแม้จะดราม่าอะไรหลายอย่างพ่อเอกแม่หน่อยก็ยังคงให้กำลังใจพ่อนนท์แม่บีก็ยังคงให้กำลังใจพ่อโจแม่นุชก็ยังคง support และที่สำคัญพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคง support อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่แบบนี้ส่งผลทำให้ ภาพบรรยากาศวันนี้มาลัยไลฟ์สดวันนี้เป็นเครื่องการันตีแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงปังคงดังคงเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่แบบนี้เรื่อยมาและคาดว่าจะเรื่อยไปมาลัยไลฟ์สดวันนี้มันเป็นเครื่องการันตีเป็นเครื่องยืนยันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีปฏิบัติตัวอยู่ในครรลองคองธรรมเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการทำงานเป็นคนที่ตั้งใจเป็นคนที่มอบความสุขเป็นคนที่รู้จัก ความกตัญญูรู้คุณรู้กตเวทีส่งผลทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เอ็นดูไม่ใช่ว่าเงินจะออกจากกระเป๋าใครง่ายๆนะทุกคนยุคเศรษฐกิจณปัจจุบันระมัดระวังการจับจ่ายกันเป็นอย่างมากแต่ทำไมถึงต้องโอนมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งทำไมถึงต้องเปย์มาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งส่วนหนึ่งเลยความรักความเอ็นดูส่วนหนึ่งเลย ก็คือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะปฏิบัติตัวดีอ่ะใครๆก็อยากที่จะร่วม support แล้วน้องก็พอได้มาลัยมาก็เอาไปแจกจ่ายเอาไปทำจิตสาธารณกุศลทำจิตอาสาที่มันส่งต่อบุญส่งต่ออ่าเรื่องราวดีๆที่ได้เงินจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วนำไปต่อยอดในรูปแบบต่างๆมันก็เลยเป็นสิ่งที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยมีความสุข ได้รับความสุขจากอุ๋งอิ๋งก็ต้องยืนยันก็ต้องยอมรับก็ต้องบอกกันตรงๆว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่โอนมาลัยณปัจจุบันเนี่ยได้รับความสุขจากอุ๋งอิ๋งแค่นี้ก็รู้สึกว่ามีความประทับใจแล้วสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ควักเงินออกจากกระเป๋าบาทสองบาทสิบยี่สิบ ห้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนแต่ ไม่ว่าจะกี่บาทมันก็เป็นความรักความศรัทธาหรือว่าความเอ็นดูที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนั่นได้เห็นภาพบรรยากาศไลฟ์สดในวันนี้เป็นอีกหนึ่งความสุขครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะหยิบยกมาเล่าจริงๆถึงบ้านตีสองก็ไม่เว้นอยากจะมาอัดคลิปอยากจะมาระบายความรู้สึกที่มันอัดอั้นอยู่ในหัวใจว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเป็นคนที่รัก เด็กสาวคนนี้มากๆจริงๆและก็ยังคงรักกันเรื่อยๆรักกันตลอด ตราบใดที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังคงเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบเป็นคนที่น่าเอ็นดูเป็นคนที่กตัญญูเป็นคนที่ไม่ลืมพระคุณเป็นคนที่แบบอย่างเงี้ย บ้านๆแบบเนี้ยเชื่อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ยังคงรักและศรัทธาแล้วก็ยังคงเปย์มาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้แม้จะลดน้อยถอยลงบ้างตามทุนทรัพย์หรือว่าตามยุคเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้รวมไปถึงยอดวิวยอดผู้ติดตามหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันอาจจะกระเตื้องช้าขึ้นหน่อยแต่ว่า เอฟ ซี รุ่นเก่าๆ เอฟ ซี ที่รักและศรัทธาและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่ณปัจจุบันส่งผลทำให้ยอดไลฟ์สดในวันนี้ หมื่นสองพัน ทุกคนก็ถือว่าไม่เลวแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะลดน้อยถอยลงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังคงแตกหมื่นทุกคนคนดูชมสดหมื่นกว่าคนเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่พูดพูดลำบากอ่ะจะบอกว่าไม่มีกระแสมันก็ไม่ได้อ่ะเพราะว่า YouTube อ่ะทุกคนถ้าไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ปักหลักที่จะเข้ามาดูหรือว่าไม่ตั้งใจที่จะเข้ามาดูจริงๆเนี่ยมันยากมากจริงๆที่จะเข้ามาหาช่องทางในการที่จะมารับชมความสุขที่เกิดจากเด็กน้อยที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนพรสาวน้อยเพชรบ้านแพงและพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เลือกเขาคนนั้นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยยังคงเป็นที่รักแล้วก็ยังคงเป็นภาพบรรยากาศแห่งความสุขในการไลฟ์สดในวันนี้ที่อยากจะหยิบยกมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยมาลัยไลฟ์สดครบรอบสามปีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สองแสนสี่หมื่น บาท ก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จริงๆที่ยังคงรักและศรัทธาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้เรื่อยมาและคาดว่าจะเรื่อยไป แน่นอนครับคลิปนี้ไม่เป็นไรมากอยากจะหยิบยกเรื่องราวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาสะท้อนสู่กันฟังอีกแล้วหากใครชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ได้ก่อนแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ